สวัสดีค่ะ ทุกๆคน ขอบคุณสิทธิบัตรทอง สามสิบ บาทรักษาทุกโรคของชาวบ้านคนหนึ่งนะคะ มุมมองของเราเองที่เห็นความตั้งใจและความเอาใจใส่ของคุณหมอที่โรงพยาบาลอำเภอเกาะพะงันนะคะ เราอยู่ในวัยที่จะต้องไปพบคุณหมอประจำเดือนนะคะ แล้วก็รับยาอย่างเช่นของผู้สูงวัยนะคะ ความดัน เบาหวาน แล้วก็ไทรอยด์นะคะ โรคไขข้อ โรคของชรานะคะ พวกเราได้อยู่ในคลินิกของโรงพยาบาลนะคะ ทีนี้เราเห็นเป็นมันเป็นความประทับใจที่คุณหมอและเจ้าหน้าที่ทุกท่านเอาให้ความเอาใจใส่พวกเราชาวบ้านเป็นอย่างดีนะคะ ทั้งมีความประทับใจแล้วก็ซาบซึ้งกับทุกๆท่านที่ตั้งใจทำงานต่อประชาชนนะคะ ให้เกียรติพ่อแม่พี่น้องกับญาติผู้ใหญ่ดังกับญาติผู้ใหญ่ของตัวเองนะคะ บางท่านก็ยังเดินไม่ไหว บางท่านก็นั่งรถเข็นมานะคะ หรือว่าเพื่อนชาวบ้านของเราที่เราได้เจอได้เห็นหน้ากันอยู่ไปมาในชุมชนนะคะ หลายๆคนก็มีอาการเจ็บป่วยตามอายุของของแต่ละท่านนะคะ ทางโรงพยาบาลตั้งใจช่วยพวกเรามาก เจ้าหน้าที่ก็ทำงานนะคะ แล้วยิ่งที่มีโรคระบาดมากๆเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่า โอ้โห คุณหมอมีภาระเพิ่ม ดับเบิลยู เลยนะคะ คืองานเดิมก็มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องรับรับผิดชอบนะคะ แล้วยังมีงานระบาดเข้ามาอีกเนาะ เราก็สามารถที่จะควบคุมการแพร่กระจายของเชื้อครั้งแล้วครั้งเล่าไปได้ตลอดเวลาเลยนะคะ เป็นการทำงานหนักร่วมกันของกลุ่มชาวกู้ภัยนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่ายทุกๆท่านในชุมชน หรือว่า กำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งอำเภอเนาะ เราชาวบ้านก็ทั้งประทับใจแล้วก็ระมัดระวังนะคะ ที่เกาะพะงันช่วงนี้หลังจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ย่างเข้ามาสู่นะคะ เป็นปีงบประมาณที่เรามองเห็นหลากหลายนะคะ อย่างที่เห็นในภาพก็จะมีหนุ่มเป็นคุณพ่อมือใหม่หรือมือเก่าไม่แน่ใจของชาวพม่านะคะ ชาวแรงงานต่างด้าว ชาวแบบพี่น้องชาวพม่าที่เข้ามาใช้แรงงานในเมืองไทยก็มาคลอดบุตรที่โรงพยาบาลนะคะ ตามสิทธิบัตรประกันสังคมแรงงานของเขานะคะ ก็มาใช้บริการแล้วก็มีชาวฝรั่งนะคะ ชาว นักท่องเที่ยวที่อยู่ในทั้งบนเกาะแล้วก็มาเที่ยวนะคะ มาที่โรงพยาบาลกันอย่างหนาแน่นนะคะ เราไม่อยากเชื่อเลยนะคะ ว่าเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลใช้ภาษาสื่อสารได้ดีมากๆเลยต่อชาวต่างชาติทุกท่านนะคะ แล้วก็ น้องๆชาวต่างชาติที่เป็นต่างด้าวเป็นเป็นคนแรงงานอยู่ที่นี่ก็สามารถพูดภาษาไทยได้ด้วยนะคะ ในโรงพยาบาลก็มีน้องเอ่อที่ทำงานอยู่ในแผนกของทำความสะอาดโรงพยาบาลก็มีเป็นชาวพม่าด้วยนะคะ ทำให้ภาษาพม่าที่อยู่ตรงป้ายนั้นต้องกำกับไว้ด้วยทุกครั้งนะคะ บางทีบางครั้งเราก็คิดเหมือนกันว่าเราเป็นคนไทยเราจะต้องเรียนรู้ภาษาพม่าบ้าง เราก็จะได้แต่เมียนมาเบงเมงกะลาบาเมียนมานะคะ เจสุตินบาเดขอบคุณมากอะไรประมาณนี้แค่นั้นเองเนาะ ก็เห็นความรักความห่วงใยนะคะ ในสังคมของชาวต่างด้าวเห็นพ่ออุ้มลูกอย่างนี้รู้สึก ประทับใจแล้วก็เป็นความอ่อนโยนมากๆเลยนะคะที่ได้แอบถ่ายนะคะไม่ได้ตั้งใจถ่ายนะคะแอบถ่ายเขาไว้นะคะว่าดูวิธีการที่เขาอุ้มลูกแล้วมันดูละมุนละไมละมุนละม่อมมากๆเลยค่ะประทับใจจริงๆเลยนะคะ แล้วก็มีอีกชาวบ้านของเรานะคะมีบางท่านเท่านั้นนะคะที่ว่ามาโรงพยาบาลแล้วก็อยากให้ได้เร็วๆนะคะเพราะว่าเราต้องทำตามคิวเนาะแล้วช่วงจังหวะที่เจาะเลือดใหญ่ของผู้สูงวัยนี่ก็จะมีวันละสาเอ่อประมาณเกือบเจ็ดสิบท่านนะคะ สอบถามจากทางพยาบาลนะคะเราก็นั่งคอยแล้วก็นั่งมองนั่งสังเกตการณ์นะคะจริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากไปโรงพยาบาลช่วงที่พวกเรายังใช้หน้ากากหรือแมสนะคะ ต้องปิดปากปิดหน้าปิดตานะคะเราก็ต้องใช้ ความ เป็น คนที่เหมือนกับเราเป็นชาวบ้านด้วยกันนะคะคุยกันพูดคุยกันแล้วก็คอยคิวกันนิดหน่อยนะคะไปแต่เช้าเพราะว่าคนเจาะเลือดนี่จะต้องอดน้ำอดอาหารไปตั้งแต่ตอนกลางคืนใช่ไหมคะ พอเจาะเลือดเร่งเร่งเจาะเลือดประมาณสักเจ็ดโมงแปดโมงก็เสร็จเรียบร้อยแปดโมงเก้าโมงเราก็ได้ออกมาทานข้าวแล้วหลังสิบโมงเราก็กลับไปฟังผลใหม่นะคะ อันนี้บ้านของพวกเราก็อยู่ใกล้ๆนะคะอย่างเราคนพูดนี่บ้านไม่ไกลจากโรงพยาบาลนะคะประมาณห้ากิโลเป็นอย่างอย่างเยอะนะคะ ก็ทำให้เรารู้สึก ประทับใจนะคะพอทำตรวจเสร็จเรียบร้อยเราก็รอรับยานะคะคุณหมอก็จะนัดไปให้เลื่อนในวันสามเดือนหน้านะคะแต่ถ้าไปเจาะเลือดก็หลังจากนั้นอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะวันที่ยี่สิบห้าก็ ไปเตรียมตัว พบคุณหมอเพื่อทราบว่าในผลเลือดนั้นมีค่าของไตค่าไทรอยด์อะไรบ้างนะคะแล้วก็หมอจะลดยาหรือว่าจะเพิ่มยายังไงให้กับเราเนาะ การที่เรามีอายุมากขึ้นคุณหมอนัดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวเราเอาใจใส่สุขภาพนะคะตามสิทธิบัตรทองนะคะสิทธิบัตรทองที่ประชาชนคนไทยควรได้รับจาก จังทางฝ่ายของบ้านเมืองรัฐบาลที่จะต้องให้เป็นสวัสดิการแก่เราชาวประชาชนนะคะ ซึ่งสมัยก่อนรุ่นพ่อแม่เราที่เสียชีวิตไปแล้วก็ไม่ ไม่ค่อยได้รับแบบนั้นเลยนะคะ ถ้าเป็นคนแก่แก่แล้วแก่เลยนะคะ ตอนหลังๆมานี่มีเริ่มมาประมาณไม่ถึงยี่สิบปีนะคะ ที่มี การให้ชาวบ้านทุกคนมีต้องได้รับสิทธิบัตรทอง สามสิบ บาทรักษาทุกโรคนะคะ จากที่มีการขับเคลื่อนผลักดันของคุณหมอท่านหนึ่งในสมัยของรัฐบาลนายกทักษิณอดีตนายกรัฐมนตรีแห่งประเทศไทยเราเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็คืออยู่ในโครงการที่ยั่งยืนมาตลอดจนปัจจุบันนี้นะคะ เป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าต่างชาติต่างประเทศเขาก็มีสวัสดิการของแต่ละเดือนในการใช้ Social Security อย่างเช่นอเมริกานะคะ ทำงานแล้วพอเกษียณมาตามอัตราเงินเดือนทุกคนจะได้รับเงินของ Social Security เพื่อตอบแทนทดแทนในเหมือนแบบประกันสังคมนั่นแหละค่ะ ให้กับ แต่ละท่านผู้ใดที่ไม่ทำงานไม่ได้มีการจ่ายภาษีตรงนี้ก็จะไม่ได้รับเงิน Social Security นะคะ จะมีก็น้อยนะคะ แต่ว่าผู้สูงวัยจะมีทุกคนเลยค่ะ ที่อเมริกาก็เหมือนกับบ้านเรานะคะ ถ้าท่านใดเป็นคนไทยบัตรประชาชนเมืองไทย ใช้ชีวิตแบบ เป็นคนไทยโดย สัญชาตินะคะ ก็จะต้องได้รับสวัสดิการตรงนั้นด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีมาตรการคุมเข้มเรื่องเอ่อ การกั้นไม่ให้ปิดกั้นไม่ให้ผู้คนเข้าไป ในเขตที่มีไข้ ระบาดของไวรัสโคโรนา โอไมครอนช่วงนี้นะคะ ขอบคุณแทนชาวบ้านขอบคุณคุณหมอนะคะ ทุกเราทุกคนไปหาคุณหมอขอความช่วยเหลือขอความอนุเคราะห์คุณหมอและเจ้าหน้าที่ทุกท่านก็ให้การ บริการ พูดจาไพเราะเป็นอย่างดีทำให้พวกเราชื่นใจนะคะ เคยถามคุณพยาบาลคุณหมอว่า เหนื่อยกันมากใช่ไหมคะ ไม่รู้จะตอบแทนยังไงขอบคุณมากๆที่อนุเคราะห์พวกเรานะคะ ที่มีสุขภาพไม่ค่อยดีนะคะ หวังว่าวันนี้เป็นคลิปที่เราตั้งใจทำให้กับ ขอบคุณโรงพยาบาลอำเภอเกาะพะงันขอบคุณคุณหมอขอบคุณผู้อำนวยการโรงพยาบาลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ